กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้ เราจะพูดถึงเรื่องของ ฝันว่ากอด สำหรับการฝันเห็นการกอดนั้น ไม่ว่าจะฝันว่าได้กอด หรือฝันว่าได้กอดกับคนที่เสียชีวิตไปแล้ว ฝันว่าได้กอดกับคนที่ตายไปแล้ว คำทำนายฝันกล่าวเอาไว้ว่า คุณกำลังจะได้รับเคราะห์อย่างหนัก คุณจะได้รับความวิตกกังวลในเรื่องที่กำลังทำ กำลังดำเนินอยู่ แต่ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณฝันว่าได้กอดกับเพศตรงข้าม ถ้าคุณเป็นผู้ชายได้กอดกับผู้หญิง หรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วฝันว่าได้กอดกับผู้ชาย คำทำนายกล่าวว่า คุณกำลังถูกคนปองร้าย หรือมีคนกำลังนินทาว่าร้าย ก้าวก่ายถึงคุณอยู่ เป็นเรื่องที่ไม่ดีครับ ดังนั้นแล้วการฝันว่าได้กอด หรือฝันว่ากอด ฝันว่าถูกกอด ไม่ว่าคุณจะกอดกับใคร ก็ล้วนแล้วแต่เป็นความฝันที่ไม่ดีทั้งนั้นครับ ไม่มีตัวเลขมงคลที่เหมาะสำหรับการเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณฝันว่ากอด ดังนั้นยังไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆทั้งสิ้นนะครับ